สวัสดีครับพวกเราจากช่องเอ็น
สวัสดีครับพวกเราจากช่องเอ็น
เอ็น พีวี
พีวี
เค
เค
ผมเป็นประสิทธิ์รอครับ
ผมผู้เข้าสู่จาดจัดจานนะครับ
จานนะครับ
วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งเครื่องกระโดดนะครับ
เมื่อเพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันเลย
กันเล ย เครื่องกระโดดจะมีอยู่สามประเภทนะครับ ได้แก่ปีกปีกจะมีอยู่สองปีกนะครับ อันที่สองคือครับครับเป็นตัวตั้งให้ไม้อยู่ในแนวขนานให้ม้ากระโดดสามคือไม้นั่นเองไม้เป็นตัวตั้งให้ม้ากระโดด และเราจะไปแนะนำประเภทเครื่องกระโดดเช่นกันครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในสนาม outdoor ของเราแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเครื่องต่างๆนะครับผม และนี่นะครับเครื่องแบบแรกของเรานะครับ จะเป็น cross bar นะครับ เครื่องนี้ควรจะมีอยู่สองไม้นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ไม้นะเพราะเพราะว่ามันเบาดีโอเคครับ เครื่องนี้สำหรับม้าที่เริ่มฝึกนะครับ แล้วก็เด็กที่เริ่มฝึกใหม่ ๆนะครับ หรือถ้าม้าเป็นแล้ว เด็กเป็นแล้วนะครับ เครื่องต่อไปนี่ครับ ไปกันเลย
และนี่ก็คือเครื่องถัดไปของเรานะครับ นี่จะเป็น vertical หรือ upright ก็ได้นะครับ นี่จะเป็นไม้ที่เอาไว้ตั้งเลย ส่วนนี่จะเป็น feeler และนี้จะเป็นกาโพครับ กาโพกับ feeler ช่วยให้ม้ากะระยะได้ดีครับ
แต่ถ้าเราเพิ่มไม้ไม้ไปอีกนะครับ vertical จะมีอยู่สองปีกนะครับ แต่สี่ปีกนั่นก็คือ oxer นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่คือปีกนะครับ ปีก อันนี้เรียกเรียกว่าปีกนะครับ เครื่องเครื่องเครื่องหนึ่งครับจะมีอยู่สองปีก แต่
ครับ
ถ้าเป็น oxer นะครับ มันจะมีอยู่สี่ปีกครับนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดู นี่นะครับ จะเป็น oxer ของเรานะครับ oxer นะครับ ควรจะมี safety ครับนะครับ เพราะว่าเวลาม้ากระโดดข้ามนะครับ ถ้าม้ากระโดดไม่ข้ามมันจะลงแบบนี้นะครับ แล้วส่วนใหญ่ถ้าไม่มีนะครับ ม้าก็อาจจะระบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถขี่ได้นะครับ จะอันตรายนะครับ
ครับ
และถ้ามี safety ครับมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ safety ครับมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ เวลาม้ามันกระแทกนะครับ มันจะจะหลุดออกไปเลยครับ มันจะหลุดแบบหลุดออกไปเลยนะครับ Oxer จะมีอยู่สามประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ square นะครับ square ก็คือข้างหน้าจะเท่ากับข้างหลังนะครับ อันนี้จะพบเจอได้ ง่ายครับ อันประเภทที่สองก็คือ ascend นะครับ ก็คือจากน้อยไปมาก ข้างหน้าจะเตี้ยกว่าข้างหลังนะครับ ส่วนต่อไป descend นะครับ จะสูงกว่าข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเตี้ย ข้างหน้าจะสูงนะครับ อันนี้จะพบเจอได้ยากครับ อันนี้มันยากมาก แล้วก็เครื่องที่เราไม่ได้ตั้งนะครับ ก็จะมี triple bar นะครับ ก็คือการตั้ง เครื่องสามเครื่องนะครับ ก็คือจะกระโดดอันนี้ อันนี้ยากครับ พวกพวกเราตั้งไม่ได้ครับเหนื่อยครับ แล้วก็ เครื่องเครื่องต่อไปก็คือ Open Water นะครับ ก็คือเป็นการกระโดดข้ามน้ำนะครับ แล้วก็
แล้วก็มีลิเวอร์พูลด้วยครับ
เดี๋ยวลิเวอร์พูลชื่อทีมไม่ใช่เหรอไอหยอกหยอก
<laughs> ลิเวอร์พูลก็คือเป็นการกระโดดข้ามน้ำเหมือนกันครับ แต่จะมีเครื่องกระโดดอยู่ด้านบนน้ำครับ
ก็คือจะเป็น vertical หรือ oxer ก็ได้นะครับผม ครับ และนี่นะครับ สิ่งที่เราแนะนำเกี่ยวกับเครื่องกระโดดไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณที่ดูคลิปของเรานะครับ และคลิปของเราก็มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บา ย